กระโดดเสาดอกเหมยเป็นหน้าที่ของ ศิษย์เอกท้าวมหาภูมิครับเรียนเชิญครับ ผมเลยใช่ไหม อ๋ออ้าวจัดไป ขอบคุณสำหรับเขาเรียกอะไร กับข้าว สุดยอดอีกหนึ่งคณะครับ แชมป์อันดับ3จากสุไหงโกลก และก็แชมป์อีกหลายหลายที่ หัวใหม่ๆครับวันนี้ ทีมงานของมานะอดทนนะทางด้านเจ๊ดาว นะครับวันนี้ก็พิธีบูชาครูของศิษย์เอกท้าวมหาพรหมแต่ก็ยังอุตส่าห์สละเวลานะครับมาร่วมกันก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับวันนี้สิ่งดีๆครับพี่น้องเรามีโอกาสได้มาร่วมในงานบุญ นะครับจะเป็นทีมงานของ ลูกหลวงพ่อนรงค์นะครับอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบขอประทานอภัย ในรูปแบบของสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย นี่ครับอีกไม่นานก็จะมีการชิงแชมป์ระดับสิงโตโลกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือศิษย์เอกท้าวมหาพรหมนะครับมีโอกาสนะครับร่วมกัน นะได้มีโอกาสได้ชม ทางด้านการแสดงหรือนำธงไทยไปโบกสะบัด ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณ สิ่งดีๆครับที่หลวงพ่อให้ โอ้โห มา ที่ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม KSK ครับขอเสียงตบมือครับมา แดดอาจจะร้อนไปสักหน่อยครับ ลูกนี้มาตรฐานสิงโตไทยครับกราบขอบพระคุณครับแม่ ทุกสรีระครับวันนี้ เรามีโอกาสได้ชมกันขอบคุณมานะโอ วันนี้ก็ถือว่า ดูแลนะครับจากโรงแรมทางหลังด้วย อีกหนึ่งคณะครับทางด้านของการ เสาดอกเหมย พัฒนาและสร้างสรรค์ครับลูกปะ ทางด้านการแสดงสิงโตเสาดอก สีสันครับทางด้านมโหรี ลงมาแล้วครับอย่างสวย นี่ครับกลับขอบพระคุณด้วย เจ้าของโฮเซลจากเฮียฮงโอ้ จากท่านศิษย์เอกท้าวมหาพรหม มาถวายตบมือดังๆครับสวยงามเป็นอีกหนึ่งคณะครับที่สร้างสีสัน นะบางท่านบอกเอ๊ะมีสิงโตต่อตัวแล้วทำไมต้องมีเสาดอกเหมย เฮียฮงจัดให้เสมอครับทางด้านอุปกรณ์การแสดงของทีมเก่า นะครับของเราด้านหน้าครับของเรา สุดยอดสวยงามครับสุดคณะ กับคุณเสียงดีๆจากหลวงพ่อ ไปหนึ่งรอบ สองรอบ โอ้ สีสันสวยงามทางด้านเสาดอกเหมยวันนี้ โอ้โห โอ้ ชอบไหมตบมือดังๆซึ่งชอบมอบรางวัลให้ได้ครับ เปลี่ยนจากตบมือเป็นคนละ20 ดูสิงโตสนุกครับสบายครับวัดมะเกลือ นี่ครับ ทีมงานของสิงโต โอ้โห สวยงามสวยงาม โอ้โห ลีลานี่ครับ ชอบจริงๆเลย เล่นเสร็จมึงจับมือกองใส่กล่องไปดองให้กูด้วยโอ้โหไอ้นี่ไม่ธรรมดาเลย
มึงให้แม่ไปขอเลยถ้ามึงชอบ
ทำไมล่ะ พี่น้องคู่นี้แม่งไม่ธรรมดาจริง
นะ
จัดไประดับ ขอบคุณครับกับผลงานการแสดงดูลีลา หัวนี้สวยครับจากสร้างโฮเซล เมื่อไหร่คุณจะมีวาสนามีอย่างนี้มั่ง <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องโอ้ จัดไปครับ ขอบคุณครับรางวัล1,000 บาทมา
โอ้โห
โอ้โห ตบมือหน่อยเฮียหงจัดไป 1,000 บาท
ครับ
โอ้โหมีใครจะให้เพิ่มไหม
ใส่ได้ครับใส่เพิ่มได้
เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นอะไรแต่คุณไม่เห็นดอกเหมย
ก็อย่ารีบเล่นเลย
มันเป็นของอันตรายหรือเปล่า
เฮียฮงนำร่องมาแล้ว เนี่ยนะ อย่าเพิ่งไปบอกอย่าเพิ่งไปบอก
อย่าไปบอก
ให้เขาชมกันเอง
อ๋อ โอ้โหโอ้โหดู โอ้ยพวกนี้แม่งชอบเบาหัวไหวดูโอ้โหดี โยกโยกโยก โอ้น้องสอนดีๆนะ เอา จัดมา เอา เด็กเลย เลยเด็กเลยยังไง หัวมาโตโอ้ย จังหวะมันได้ ยังไงเฮ้ย โอ้โห ชอบไหมชอบตบมือ เปลี่ยนจากตบมือเป็นคนละ20
เขาเรียกเปลี่ยนจากแบบตบมือเป็นตบรางวัล
<laughs> ตบมือ
นะฮะ
จริงๆเลยสวยงาม เห็นไหมเห็นไหมสร้างสรรค์ตลอด นักกล้วยอยู่ป่ะนักกล้วย นักกล้วยอยู่มึงฟังจังหวะไม่มั่ง ฟังจังหวะนี้มึงเล่น เดี๋ยวนี้ไฟได้หมดแล้วโอ้โห ไม่หมดอ่ะโอ้โหจังหวะ อ๋อ นี่ไม่ธรรมดา ยังไงยังไงเฮ้ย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  เฮ้ยเอาแล้วไอ้กล่องปริศนา
โอ้โหนี่เขาคงไม่ก้มมาปลายเสายอดเสามาเอาเนี่ยนะ
แบงค์พัน
เดินข้างๆครับเดินไปข้างๆ
แบงค์พันกระจายเลยวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เขาบอก
มีไหมมีเพิ่มอีกไหม นะ
อ๋อโอ้โหแล้วมึงมาส่งหน้าเวทีกูอายเขาไอ้ห่า
อ๋อนะอ๋อ เด็กชงเด็กชงมาก็เพาะปลา
ใส่ถุงได้ไหมใส่ถุงได้ไหม
เอา ตบมือ โอ้ยขอบคุณสำหรับดอกเหมย
นี่
ว่า
พูดช้าๆให้คนฟังรู้เรื่องหน่อย
มันไม่อยู่กองมันดัง
กลัวใครแย่งพูดเหรอ
กองมันดัง
เริ่ม
ไอ้ยับไปเอา แดดร้อนๆมันยังง่วงนอนได้เลย
เมื่อกี้มันตีช้าๆตบด้วยออฟบิทเพื่อให้สิงโตได้เล่นท่าต่อไป
อ๋อ ดูเดี๋ยวแม่งมองแล้วล่ะ
แม่งบอกกูไม่รอแล้ว
โอ้ย
รางวัล
สวยงาม โดดสวยงามครับ จากการจัดถวายของเฮียหงซ้อหน่อย
ครับผม
อ่ะอ๋อไป
หัว สวยๆแบบนี้นะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับที่เฮียอง
อ๋อ เจ้าของธุรกิจ
เฮ้ยเฮียอีคิว
โอ้โห เฮ้ย
เดินมาเนี่ยเดินมา ใครจะเดินมาล่ะ อาสามเลย
เปลี่ยนจากซองสีแดงเป็นสีชมพู
ถ้ากูอยากเปิดซองนี้ยังเลยว่ะ เฮียอีคิวเดินเข้าไปดิ สิงโตบ้านมึงจะลงไปเอาซองนี้ เฮ้ยใคร
ตบมือ เอาอีคิวมึงไม่เดินไปเองวะ
นั่นแหละ อีคิวจะโชว์หน้าหน่อย
อีคิวขอเปลี่ยนบทบาทจาก
อีคิวเขียนหน้าซองด้วย
เขียนแล้วเหรอ
เล่นดีๆหน่อย
อ๋อ
จะไปรับรางวัลเพิ่ม
จากซองสีแดงเป็นสีชมพู
สีชมพูสีชมพู
เอาของมันเนี่ยเอาของมันเอาของมัน ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม จะเสนอโดยเฮียหงซ้อนหน่อยเอ้ยไปเลย โอ้โห หมุนหักมุมด้วย ขอบคุณครับใครตบมือขอให้รวย ใส่ปากไม่ประงาบประงาบ นี่ กล้องปริศนา เปิดมานี่ครับโอ้โห
มันคงนั่งนึกบนโต๊ะนะ
ว่า
ได้ยอดหรือยังวะ
จอดได้ยัง
ถ้ายังไม่ได้ยอดมึงจึงเช็งอีกนิดนึง
นี่ครับแต่มา
อาจจะมีคนให้รางวัลเพิ่มนะครับ
ขอบคุณเฮียหงซ้อหน่อย
ครับผม
เมื่อกี้มอบไป 1,000 บาทแล้วแต่ยังมีซองปริศนา
ตามมาด้วยเฮียอีคิว
ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
ต้องดูแล้ว
ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ซองเขาต้องมีลายเซ็นขอบคุณครับมีรางวัลมามอบให้ได้
มาอีกแล้วทยอยกันมา
ใครรู้ภาษา
มันพูดเป็นภาษาต่างชาติไงเราเลยแปลไม่ได้
พยายามเรียนรู้ไม่ทันนะ ขายดอกเหมยไปละอ้าวขายดอกเหมยขอให้รวยแล้ว
เฮ้ยตบทันไหม เราตบด้วยตบด้วย
อ้าว เฮียบอกว่าอะไรนะ
อยากรวย
ภาษาฮ่องกง
ออกภาษาฮ่องกงนี่ถ้าเฮียไม่บอกเราจะไม่รู้เลยเนี่ย
ภาษาฮ่องกง เกิดไม่ทันนะเฮีย
ครับผม
วันหลังไปฮ่องกงบอก ไปมาตอนหนุ่มๆแล้วฮ่องกง ขอบพระคุณครับ
มีรางวัลด้านหลังใช่ไหม
ขอบพระคุณขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณนะ และทีมงานสี่ท้าวมหาพรหม วันนี้ก็สละเวลามา สำหรับพวกเราทั้งหลายที่ นอกจากก็ ยังมีการโชว์ นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่มา หลาย ไม่ใช่แต่น้ำเอาดอกไม้มานะ ยังมอบของรางวัลมามากมายเลยโอ้โหข้างหลัง น้องสิงโต สิงโต และ และก็คุณเจ้า
เอียะ ขอบคุณ FC ครับ
FC ของเรา
อ่ะเปิดทางเปิดทาง
เดี๋ยวมอบเลย
มาที่หนึ่งทางนี้มอบหนึ่ง โอ้ หางด้วย
ที่สอง
เอาขวา ขวาจ้ะ
โอ้โห
นะครับ แต่
มาด้านล่างนะครับ
ได้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
หัวใหม่ๆจาก โฮเซล เดียวแชร์ อ๋อ ขอให้กำลังใจออกหน่อย นะครับ
หมอ
ไอ้
เนี่ยเชื่อป่ะ
ว่า
ผมก็